สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมคิงกฤษณกันและรายการ SME สร้างอาชีพแน่นอนครับผมรายการของเราแฝงไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆทางด้านธุรกิจนะครับผมแล้วก็นำความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ SME มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนสำหรับในวันนี้นะครับผมไฮไลท์สำคัญของเราอยู่ที่ธุรกิจน่าลงทุนนะครับผมพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมสบู่สมุนไพรจากญี่ปุ่นโอซาชาโซฟนะครับว่าเขามีความเหนือชั้นและก็มีความสุดยอดยังไงนะครับแล้วก็ในช่วงไฮไลท์ SME ในสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมอิ่มปากอิ่มท้องครับผมไปเจอกับข้าวแกงครัวแม่สีนะครับที่มีความอร่อยอร่อยเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมช่วงที่สามครับผม SME สร้างอาชีพกูรูพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณนกพรทิพย์แก่นจันทร์บรรณาธิการบริหารนิตยสาร SME สร้างอาชีพกับเทรนด์การทำธุรกิจช่วงหน้าร้อนนี้จะมีความน่าสนใจยังไงไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงธุรกิจน่าลงทุน
สวัสดีครับ ผมนฤทัศน์ธนาศักดิ์สุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัทเมกะไลท์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทเมกะไลท์ของเราทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ในการวิจัยผลิตภัณฑ์ และมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานสากล นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว ผมยังได้เล็งเห็นเรื่องของการทำการตลาดในรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า Social Media Marketing วันนี้ Social Media Marketing มีอิทธิพลกับคนในกลุ่มปัจจุบันเป็นอย่างมาก สังเกตได้ว่าวันนี้ทุกท่านดูข้อมูลข่าวสารจากสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆ นานามากกว่าท่านดูทีวีซะอีก ฉะนั้นแล้ววันนี้การใช้ Social Media Marketing จะสามารถเข้าถึงผู้คนได้เร็ว มันทำให้ผมเกิดไอเดียขึ้นมาว่าผมอยากสร้างหนึ่งแคมเปญขึ้นมา ซึ่งแคมเปญนี้มีชื่อว่าโอซาชาโซฟพันร้านพันไลค์ ซึ่งแคมเปญนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นแฟรนไชส์ร้านค้า เพื่อที่สนับสนุนให้กับสมาชิกได้มียอดขายมากขึ้น และสามารถให้แฟรนไชส์ที่ขยายมีกำไรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที แคมเปญนี้เราจะมีพระเอกที่ชื่อว่าโอซาชาโซฟเป็นสบู่ที่มีโอเมก้าสามหกเก้า หนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้มาจากพืชตระกูลเปรูเวียน จากประเทศเปรู ได้ผสมผสานกับนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น เป็นนวัตกรรมในการทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก ซึ่งสามารถช่วยทำความสะอาดผิวหน้า และนอกเหนือจากการทำความสะอาดผิวหน้านั้นแล้ว เรายังช่วยเรื่องของการไหลเวียนของเส้นเลือดใต้ผิวหนังด้วย รูปแบบโครงการนะครับ ง่ายๆครับผมซื้อผลิตภัณฑ์โอซาชาโซฟสิบสอง แถม สิบสอง เพียงแค่วันนี้ท่านมีหน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวย ร้านขายยา หรือร้านกาแฟ หรือแม้กระทั่งซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ดาวน์โหลดไปสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมกะไลฟ์อินเตอร์ ดอท คอม ครับผม นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมที่สนับสนุนแคมเปญโอซาชาโซฟพันล้านพันไลค์ด้วยกิจกรรมที่มีชื่อว่า ผิวขาวใส by โอซาชาโซฟครับผม ร่วมกิจกรรมง่ายๆเพียง ท่านใช้ผลิตภัณฑ์โอซาชาโซฟถ่ายภาพคู่ผลิตภัณฑ์ของเราเป็น before after คือก่อนใช้และหลังใช้ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ ความยาว สามถึงห้า นาที และส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เมกะไลฟ์อินเตอร์ ท่านก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาทครับ ท่านสามารถเข้าร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นหนุ่มสาวผิวขาวใส by โอซาชาโซฟได้ที่งาน Congratulation โอซาชาโซฟพันล้านพันไลค์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมทาวน์อินทาวน์แล้วพบกันนะครับ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SME สร้างอาชีพ Award เวทีประกาศความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME พร้อมแล้วที่จะให้คุณเป็นผู้ร่วมตัดสินที่สุดของธุรกิจ สามารถเป็นผู้ร่วมตัดสินรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางการโหวต ใครจะเป็นที่สุดของธุรกิจ SME คุณคือผู้ร่วมตัดสิน
ช่วงไฮไลท์ SME เมนูเด็ดร้านดังวันนี้ SME สร้างอาชีพทีวี ขอพาท่านผู้ชมไปพบกับพี่ศรีเจ้าของร้านครัวแม่ศรี อร่อยถึงเครื่องแกงใต้ สไตล์ภูเก็ต วิธีมาไม่ยากค่ะ เข้ามาทางลาดพร้าวร้อยหนึ่งเลี้ยวขวาเข้าซอยโพแก้ว แยกสี่ ก็จะพบกับร้านข้าวแกงครัวแม่ศรีแล้วล่ะค่ะ
แรกเริ่มเลยก็ทำแบบว่าว่างๆก็ขายดูพอขายขายไปขายมาก็ลูกค้ามามาติดใจติดใจในรสชาตินะคะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่พี่ศรีก็เลยขยาย เมนูก็จะมี หลายๆอย่างของพี่จะมีอาหารของของทางภาคใต้เป็นอาหารพื้นเพของภูเก็ตนะคะ ที่จะมีชื่อเสียงก็จะมีตัวตัวหมูฮอง นะซึ่งซึ่งเป็น คล้ายๆกึ่งพะโล้แต่รสชาติจะจะต่างกว่าพะโล้รสจะเข้มข้นกว่านะฮะ ตัวอื่นๆก็จะมีหมูผัดกะปิ หมูผัดกะปิแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นแกงเนื้อซึ่งทานกับขนมจีนก็ได้นะฮะเป็นแกงเนื้อนะฮะ แล้วก็สูตรเด็ด เผ็ดร้อนก็คือไก่ผัดใบยี่หร่า นะฮะ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกกุ้งเสียบนะฮะ นี่น้ำพริกกุ้งเสียบทานกับผักทอด เอ่ออันนี้จะเป็นแกงคั่วหน่อไม้ดองของสูตรทางภาคใต้นะฮะอันนี้รสเผ็ด แล้วก็เข้มข้น เข้มข้นเด็ดก็จะเป็นหมูทอดอันนี้หาหมูทอด หมูทอดนี่อร่อยจะไม่เหมือนของที่อื่นนะฮะรสจะนุ่มเราจะเป็น เราจะใช้เป็นคอหมูนะฮะคอหมูหมักแล้วก็มาทอดกับแป้งทอดนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีชื่อเสียงมากของทางร้านคือขนมจีนน้ำยาปูนะฮะขนมจีนน้ำยาปู
หมดเร็วมาก
หมดเร็วมากวันหนึ่งก็ขนมจีนห้าสิบกิโล
ถ้ามาไม่ทันนี่ก็
ไม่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 ทันก็หมดนะคะ
ทุกวันใช่ไหม
ทำทุกวันค่ะแต่ตอนหลังพี่ศรีก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะว่าลูกค้ามาแล้วเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานจะจะทำออกมาเรื่อยๆนะฮะของพี่ศรีก็จะเน้นหลัก หลักหลักใหญ่ๆก็คือต้องต้องอร่อยแล้วก็สะอาด นะฮะ อร่อยแล้วก็สะอาด แล้วก็ไม่แพงนะคะของเราก็ขายราคาระดับกลางๆก็สามารถทานได้ทุกระดับ นะแล้วก็ การมีมนุษยสัมพันธ์การพูดจาที่ดีกับลูกค้าการต้อนรับที่ดี นะ การการทำร้านอาหารกว่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้ความอดทนสูงปัญหาอุปสรรคมีมากมายที่เราจะต้องสู้ต้องต้องเจอนะฮะแต่อย่าท้อ นะอย่าท้ออย่าถอยฝีมือด้านฝีมือก็สำคัญ ก็ก็ต้องรักษาระดับของการปรุงหรืออะไรต่างๆและที่สำคัญเรื่องความสะอาด นะเรื่องความสะอาด อยู่ได้ทุกวันนี้ก็พี่ศรีคิดว่าลูกค้าลูกค้าคือด้วยการที่เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
สำหรับผู้ที่สนใจอยากมาชิมรสชาติความอร่อย ครัวแม่ศรียินดีให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น พี่ศรีรับประกันยืนยันนั่งยันนอนยันความอร่อยนะจ๊ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SME สร้างอาชีพ Award เวทีประกาศความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME พร้อมแล้วที่จะให้คุณเป็นผู้ร่วมตัดสินที่สุดของธุรกิจ สามารถเป็นผู้ร่วมตัดสินรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางการโหวต ใครจะเป็นที่สุดของธุรกิจ SME คุณคือผู้ร่วมตัดสิน
ช่วง สร้างอาชีพกูรู
สวัสดีค่ะ นกพรทิพย์บรรณาธิการบริหารนิตยสาร SME สร้างอาชีพ ในสัปดาห์นี้นกมีเรื่องราวธุรกิจที่มีความน่าสนใจในช่วงหน้าร้อนแบบนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรลงทุนกันนะคะ ธุรกิจที่แรงดีไม่มีตกในช่วงหน้าร้อนแบบนี้คงจะหนีไม่พ้นธุรกิจไอศครีม เพราะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภคที่เลือกคลายร้อนให้กับตนเอง และธุรกิจร้านไอศครีมก็เป็นหนึ่งธุรกิจยอดฮิตในช่วงเกือบสิบกว่าปีที่ผ่านมา โดยเราจะเห็นว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็มีการเติบโตขึ้นอย่างมาก เช่น ผู้นำเข้าเครื่องผลิตไอศครีม โรงเรียนสอนทำไอศครีม แฟรนไชส์ร้านไอศครีม หรือโรงงานผู้ผลิตเพื่อขายส่ง ล้วนแล้วแต่มีการเติบโตขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว รวมไปถึงงานแสดงสินค้าและธุรกิจเกี่ยวกับไอศครีมก็มีการจัดขึ้นอย่างมากมาย หากท่านผู้ชมสนใจอยากเปิดร้านไอศครีมบ้างแล้วในตอนนี้ นกแนะนำให้ท่านผู้ชมศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด หรือเลือกที่จะไปฝึกอบรมกับสถาบันสอนไอศครีมโดยเฉพาะ เพื่อเรียนรู้เทคนิคและวิธีการเปิดร้านจากผู้รู้จริง หรือเลือกอ่านนิตยสาร SME สร้างอาชีพ ฉบับเดือนเมษายน ที่เจาะลึกเรื่องราวการเปิดร้านไอศครีม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในการลงทุนนะคะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
SME สร้างอาชีพ Award เวทีประกาศความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME พร้อมแล้วที่จะให้คุณเป็นผู้ร่วมตัดสินที่สุดของธุรกิจ สามารถเป็นผู้ร่วมตัดสินรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางการโหวต ใครจะเป็นที่สุดของธุรกิจ SME คุณคือผู้ร่วมตัดสิน
ช่วง SME สร้างอาชีพอวอร์ด
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมหลังจากที่ได้เต็มอิ่มกับสิ่งที่น่าสนใจทั้ง สาม ช่วงของเราไปแล้วนะครับ ช่วงที่ สี่ ช่วงสุดท้ายนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับอีกหนึ่งผู้เข้าชิงรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote นะครับที่จะประกาศผลในงาน SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่สมาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์สาทรซอยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผู้เข้าชิงของเราหนึ่งรายนี้นะครับจะเป็นใครยังไงนะครับไปติดตามความสุดยอดของเขาพร้อมๆกันเลยครับ อีกหนึ่งสุดยอดธุรกิจผู้เข้าชิงรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote คุณประภากรชัยมาศซึ่งเขามีแนวการทำธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร ภายใต้สโลแกนทำธุรกิจอย่าคิดแต่กำไร วันนี้ขอเสนอแบรนด์ Sweet and Soft
Sweet and Soft เค้กคุณภาพระดับพรีเมียม สามชิ้น หนึ่งร้อย แบรนด์ดังในห้างหรู วันนี้เราเป็นผู้ผลิตเค้กคุณภาพ แบรนด์เดียวที่จำหน่ายบนห้างดังในราคา สามชิ้น หนึ่งร้อย บาท สิ่งที่เราคิดก็คือว่าเราทำธุรกิจตรงนี้อยากให้ผู้ที่เข้าร่วมธุรกิจกับเราเจริญและก็เติบโตไปกับเราในขณะที่เราทำธุรกิจในครั้งนี้เราเราไม่ได้เอาเปรียบผู้อื่นอันนี้เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องโดยที่ไม่เอาเปรียบผู้อื่นค่ะ
และด้วยความสุดยอดนี้เองทำให้ทุกวันนี้ Sweet and Soft กลายเป็นแฟรนไชส์ร้านเค้กที่มาแรงแซงคู่แข่งหลายๆแบรนด์ด้วยรสชาติที่สุดยอดผนวกกับการเอาใจใส่ในทุกส่วนของการบริหารของคุณพึ่งที่ยึดหลักที่ว่าการไม่ประสบความสำเร็จของหลายๆคนไม่ได้มาจากการล้มเหลวแต่มาจากการล้มเลิกด้วยหนึ่งสมองและสองมือของเขานี่เองทำให้ทุกวันนี้ Sweet and Soft กลายเป็นสุดยอดธุรกิจแฟรนไชส์ร้านเค้กที่มาแรงแซงทุกก้าวและก้าวขึ้นมาเป็นที่หนึ่งและเป็นหนึ่งผู้เข้าชิงในรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote เขาคือ Sweet and Soft
เราเป็นเค้กแบรนด์ดังนะคะที่ได้อยู่บนห้างหรู ที่ได้รับการยอมรับเพราะว่าเราขายเค้กในราคาถูกเพียงแค่สามชิ้นหนึ่งร้อยและที่สำคัญเป็นเค้กคุณภาพเกรดพรีเมียมซึ่งที่ทำให้ทุกคนยอมรับเพราะตรงนี้เป็นจุดสุดยอดของเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมครับกับหนึ่งผู้เข้าชิงรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote ของเรานะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถเป็นผู้ตัดสินเขาได้เพียงแค่โหวตเข้ามาผ่านสี่ช่องทางการโหวตด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะคือสุดยอดรางวัล SME สร้างอาชีพ Popular Vote นะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาธุรกิจที่มาเสริมเย็นช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับนิตยสาร SME สร้างอาชีพฉบับเดือนเมษายนนะครับผมภายในนะครับผมมีธุรกิจเกี่ยวกับการทำธุรกิจไอติมนะครับผมที่เอารายละเอียดการทำธุรกิจหรือว่าโมเดลการทำร้านไอติมนะครับมาฝากคุณผู้ชมด้วยก็สามารถติดตามหาซื้อกันได้ทางแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศกันเลยนะครับผมก็สัปดาห์นี้ครับผมคิงกฤษณกันและรายการ SME สร้างอาชีพก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์ทางช่อง IPM บางกอกชาแนลสัปดาห์นี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ